ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้นะคะ มีความตั้งใจว่าอยากใส่บาตรตอนเช้า ก็เลยตื่นเร็วกว่าปกตินะคะ จากที่เฮาห่างหายจากการใส่บาตรไปโดนมาก เตรียมล้างถ้วยเสร็จก็สิเฮ็ดแนวกินนะคะ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นผัดปลาหมึกนะคะ ทีแรกตั้งใจว่าสิผัดเป็นกะเพรา แต่คิดไปคิดมาอยากกินผักนำ ก็เลยเอามาผัดใส่ผักเลยดีกว่า การใส่บาตรในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะ เพราะว่าปาริตาตื่นสายตลอด แต่ต่อไปนี้ก็มีความตั้งใจว่าอยากลุกขึ้นมาเฮ็ดบุญซุมื้อนะคะ บ่รู้ว่าเฮาคิดไปเองหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่เฮาเฮ็ดบุญนะคะ ก็รู้สึกสำบายใจเป็นพิเศษเลย แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดซั้น ก็เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาปาริตาตื่นสายตลอดเลยนะคะ แต่ต่อไปนี้มันก็ได้ตื่นเช้า เพราะว่าลูกชายไปเรียนอยู่ทางไกลนะคะ เฮาก็ต้องได้ตื่นแต่เช้า ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินนึ่งข้าวให้เพิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักที่เฮ็ดให้ปาริตาได้ตื่นแต่เช้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การเฮ็ดบุญนะคะ มันก็เป็นความสุขทางจิตใจเนาะ เพราะมันก็จะเฮ็ดให้เฮามีความสุขทุกครั้งหลังที่เฮาเฮ็ดบุญนะคะ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งไปถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับ และก็เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า สาธุ